สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้รอบชิงแชมป์สายวันแรกได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ นั่นคือเกมระหว่าง bostonceltics กับ indianapacers ซึ่งเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ bostonceltics เปิดบ้านต้อนรับ Pacers เข้ามาเลยหนูกุ๊กกุ๊กซึ่ง เป็นเกมที่อ่ะบอกตามตรงว่าไม่คิดว่าจะสนุก คิดว่าแบบน่าจะเป็นเกมที่ขาด เพราะว่า Pacers เนี่ย น่าจะอ่วมจากการเล่น เจ็ด เกม แล้วก็บอสตันน่าจะชิลมากๆ เปิดเกมมาเนี่ยก็เป็นไปตามคาด bostonceltics เล่นได้ดีกว่า แบบใช้ความแบบดักความผิดพลาด turnover เปลี่ยนเป็นแต้มขึ้นนำไปก่อน สิบสอง คะแนนนำ สิบสองศูนย์ แบบสวยๆ ชุดตัวจริงของเพเซอร์เล่นได้ไม่ดีเลยนะครับ ก่อนที่ท้าย quarter ที่ หนึ่ง โอ บี Toppin ตัวสำรองคนเก่งกับ ที เจ แมคคอนเนล จะมากอบกู้ให้เพเซอร์กลับมาดีขึ้น โอ บี Toppin เล่นวงในข้ามวางตะลุยเข้าหาห่วง จบ quarter แรก อินเดียนากลับมาสูสีได้ bostonceltics นำที่ สามสิบสี่ ต่อ สามสิบเอ็ด เข้าสู่ quarter ที่ สอง quarter สอง หลังจากตัวสำรองช่วยไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย quarter สอง ไทริส haliburton กลับมาสู่ฟอร์มของตัวเอง สามารถ step back ยิง สาม แต้ม ไมล์เทอร์เนอร์เจาะวงในเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำใช้เกม rebound บอล ส่วน bostonceltics เฉลี่ยเฉลี่ยกันเล่นคนละ สี่ แต้ม ห้า แต้ม สี่ แต้ม ห้า แต้ม เกมไปอย่างสูสีมาก และมาโดน สาม แต้มสำคัญของไทริส haliburton ทำให้จบครึ่งแรก bostonceltics โดน indianapacers ตามตีเสมอ หกสิบสี่ เท่า เข้าสู่ quarter ที่ สาม ใน quarter ที่ สาม เนี่ย คนที่เด่นๆเนี่ยก็ยังเป็นหน้าเดิมๆเนี่ยแหละไทริส haliburton ยังเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่อง และก็ส่วนฝั่ง bostonceltics เนี่ย jasontatum ระเบิดฟอร์มมากๆ ใน quarter สาม ไม่มีใครหยุดแกอยู่ แกโกย สิบเอ็ด คะแนน และ jrueholiday ก็มีมาตรฐานที่สม่ำเสมอ quarter สอง quarter สามเนี่ยเป็น quarter แลกหมัดกันเลยก็ว่าได้ ก่อนที่จะจบที่ quarter ที่ สาม bostonceltics เฉือนนำ เก้าสิบสี่ ต่อ เก้าสิบสาม แล้วก็เข้าสู่ช่วง quarter ที่ สี่ ใน quarter ที่ สี่ เนี่ยเป็นเกมที่สูสีกันมากๆ แล้วก็ indianapacers เนี่ยพลิกเกมกลับมานำได้ในตอนต้น และรักษาสกอร์ สี่ แต้ม ห้า แต้มได้ดีอย่างต่อเนื่อง จนเราคิดว่าเกมเนี่ยน่าจะจบที่ indianapacers ละ ในช่วงท้ายเกมจริงๆเนี่ยช่วง ยี่สิบ กว่าวินาทีสุดท้าย indianapacers นำ สาม แต้มได้ครอบครองบอลไทริส haliburton เลี้ยงบอลโดนขาตัวเองออกเป็น turnover นะ แล้วก็เหลือ ยี่สิบ กว่าวิ สาม แต้ม บอสตันมีสิทธิ์ตีเสมอ บอสตันทำไม่สำเร็จ indianapacers ป้องกันได้ และบอลก็ออกข้าง indianapacers เหลือ สิบ วิได้เปิดบอล พวกเขา เหมือนไม่มีประสบการณ์อ่ะเปิดบอลได้ไม่ดีอ่ะเปิดบอล ห้าสิบ ห้าสิบ มาแล้วก็เซียแคม touch บอลสุดท้ายออก เหลือ เจ็ดแปด วินาทีสุดท้าย จังหวะนี้เขาเปิดบอลให้ Jaylen Brown ยิงที่ corner ตีเสมอได้ จบ quarter ที่ สี่ โดนตีเสมอไปที่ ร้อยสิบเจ็ด เท่า ตรงนี้มันก็เกิด question mark ว่า เอ้ยทำไมไม่ตีฟาวล์ทำไมไม่ตีฟาวล์ให้ยิง สอง แต้มไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุยกันหลังเกมของเรบอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในช่วงต่อเวลาเนี่ย มันเกิดจุดเปลี่ยนของเกม ซึ่งฝั่ง Indiana Pacers เนี่ยเสียเนสมิธไป ฟาวป๊อกไป foul out ไปทำให้ Jayson Tatum เนี่ยเล่นสบายใน quarter สุดท้าย Jayson Tatum กด สิบ คะแนนในช่วงต่อเวลา พา bostonceltics เฉือนชนะที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สถิติเด่นๆที่น่าสนใจหลังเกมเนี่ย วันนี้ rebound assist อะไรเงี้ยสูสีกันหมดเลย มีตัวสำรองของอินเดียนาเนี่ยทำแต้มดีกว่า สามสิบ คะแนน ตัวสำรองของบอสตันได้ สิบสาม คะแนน อินเดียนา turnover เยอะมาก ยี่สิบเอ็ด ครั้ง บอสตัน สิบสี่ ครั้ง แล้ว ยี่สิบเอ็ด ครั้งเนี่ยมันเป็นแต้ม สามสิบสอง คะแนน ซึ่งมันเป็นแต้มใหญ่นะ การ assist อินเดียนาทำได้ดีกว่า สามสิบแปด ครั้ง บอสตัน สามสิบ ครั้ง บอสตัน steal ดีกว่า สิบเอ็ด ครั้ง อินเดียนาได้ แปด ครั้ง แล้วก็อินเดียนาเนี่ย ภาพรวมเนี่ยเป็นรองหมดเลย แต่ว่า field goal เนี่ยทำได้ดีกว่า เลยทำให้เกมนี้สนุกสูสีนะ เดี๋ยวมาดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่า เอางี้ ณ จุดนี้นะ ประเด็นแรกนะ ถ้าใครทายถูกนะ ห้ามโกงนะ ห้ามโกงกันแม้แต่นิดเดียวนะ ถ้าใครทายถูกนะ เดี๋ยวแจกรางวัลเลยก็ได้ในไลฟ์สด ถ้าคุณบอกว่าคุณคิดเหมือนผมในประเด็นแรกนะ คุณคอมเมนต์มาก่อนเลย คุณหยุดคลิปแล้วคุณคอมเมนต์มาก่อนเลย คุณคิดว่าประเด็นเด่นที่สุดของเกมนี้อะไรคือจุดเปลี่ยนของเกมที่สำคัญที่สุดที่ทำให้บอสตันชนะ แล้วตอบตรงกับผมนะ เดี๋ยวแจกรางวัลเลย คอมเมนต์มา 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 ประเด็นแรกนะครับ นั่นคือเรื่องที่โซเชียลพูดกันกันหนั่นเลย นั่นคือเจสันเททัม บางคนก็บอกว่า โอ้โห เจสันเททัมไม่ไหวแล้ว เป็น role player บ้าง เป็นนู่น เป็นนี่บ้าง ซึ่งตลอด สาม quarter ที่ผมดูนะ หนึ่งถึงสาม quarter เขาทำได้ดีมาก quarter สี่ ตอนต้นก็ยังทำได้ดี ถูกจังหวะแทบทั้งหมด จังหวะ quarter สี่ เขาเริ่มจะเล่นยากแล้ว เขาจะเริ่มยิงไม่ค่อยลงละ ทุกคนจะเริ่มด่าเททัมแล้ว ว้ายกระจอกบ้าง ยิงไม่ลงบ้าง ของปลอมบ้าง role player บ้าง อ่อนบ้าง แต่ทุกคนน่ะ หลายคนเนี่ยไม่ได้ทุกคนเนี่ยทุกคนเหมาไม่ได้น่าเกลียด แต่หลายต่อหลายคนเนี่ยตื้นเขินคือไม่ได้สังเกตว่ามันถูกแก้เกม Indiana Pacers เขาถูกแก้เกมมา ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่ผมอ่านบทความเนี่ยแบบบทความของทั้งหมดเลยนะแบบหลายๆสื่อพี่พรีวิวอ่ะมันมีสื่อเจ้าหนึ่งเขียนถึงเรื่องนี้อยู่ เขาบอกว่าจุดสำคัญของซีรีส์เนี่ยนั่นคือเนสมิธเขาบอกว่า Indiana Pacers เนี่ยจะส่งเนสมิธอารอนเนสมิธจะมาจับเจสันเททัมซึ่งเปิดเกมมาใน หนึ่งถึงสาม quarter ที่เททัมเล่นแบบสบายสะดวกโยธินเนี่ยเนสมิธไม่ได้เป็นคนจับ Haliburton จับบ้าง เนมฮาร์ดจับบ้าง คนนู้นคนนี้จับบ้าง แต่ไม่ใช่เนสมิธ สื่อเขาวิเคราะห์ว่าถ้าซีรีส์นี้เนสมิธต้องจับ Tatum เพราะไซส์ขนาดความเร็วมันไปกันได้ มันชนกันได้ มันปะทะกันได้ และเนสมิธเคยอยู่ที่บอสตันมา จะรู้ทาง Jayson Tatum ซึ่งใน หนึ่งถึงสาม quarter Tatum ทำไป ยี่สิบ กว่าคะแนนแล้ว field goal ดีมากๆ เขามาเครื่องสะดุดที่ quarter ที่ สี่ ตอนกลางๆ ตอนกลางๆ เนสมิธเริ่มจับตาย เริ่มจับตายแบบสิงเลย สิงไม่ให้ได้บอลเลย สิงกัดติด เจาะติด Jayson Tatum กว่าจะได้โอกาสชูตแต่ละครั้งต้องดิ้นแบบใช้พลังงานในการดิ้นที่เยอะมากๆ เลยทำให้ quarter ที่ สี่ แทบจะไม่มี field goal เมื่อถูกเนสมิธจับ จุดเปลี่ยนของเกมนี้มันเกิดขึ้นที่ช่วงต่อเวลา ช่วงต่อเวลา Jayson Tatum เขาเขา rebound บอลได้ แล้วก็ fast break ไปวางโล่งๆ จังหวะนั้นเนี่ย เนสมิธวิ่งมาหวดฟาวเป็นครั้งที่ หก และเนสมิธต้องออกจากเกมไป หลังจากนั้น Indiana Pacers มีปัญหาทันที ที เจ แมคคอนเนลไซส์จับไม่ได้อยู่แล้ว เนมฮาร์ดจับไม่ได้รูปร่างเล็กเกินไป Haliburton ก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่ป้องกันที่ดี จะเห็นได้ไหมว่า สาม ตัวนอกเนี่ยจับ Tatum ไม่อยู่เลย อย่าแปลกใจที่ Tatum จะต่อเวลาแล้วทำสิบคะแนน เพราะคนที่สะกดจิตเขาเนี่ยมันฟาวเอา แต่เรื่องนี้ยังไม่มีใครพูดถึง รวมถึงบทความของ เอ็น บี เอ ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ ประเด็นเด่นของ เอ็น บี เอ เนี่ยผมเพิ่งอ่านจบไป ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ ลองไปสังเกตกันดู คนที่สะกดเจคนที่สะกดกับคนที่สะกด Tatum ที่ให้ Tatum เล่นไม่ดีเนี่ยคือเนสมิธไปลองดูไฮไลท์ก็ได้ นี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุด การเสียเนสมิธทำให้จุดเปลี่ยนของเกมเกิดขึ้นในช่วงต่อเวลานะครับ ในประเด็นที่สองเนี่ยก็เสียดายแทน Indiana Pacers นะ เกมนี้พวกเขาควรควรจะเก็บไว้ได้มากๆ เพราะว่าวันนี้เขาเซอร์ไพรส์เล่นเกมรุกได้ดี สำรองก็ลงมาเปลี่ยนเกมได้ แต่ว่าเขา turnover กันเองอะแล้วมัน turnover แบบไม่น่า turnover อะวันนี้เขา turnover ไป ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เสียเป็นแต้ม สามสิบสอง คะแนน แล้วก็สิ่งที่มันเสียดายที่สุดอะ Haliburton คุณเป็นการ์ดทีมชาติ คุณเป็นการ์ดแบบความหวังของลีก คุณเลี้ยงบอลโดนเข่าตัวเองออก ในช่วง ยี่สิบ กว่าวินาทีสุดท้ายที่คุณจะปิดเกมอยู่แล้ว แล้วก็เนมฮาร์ดมาเปิดบอลให้เซียแคมเสียอีกในจังหวะที่ไม่ควรจะเสีย Haliburton ต่อเวลาเลี้ยงบอลหลุดอีก คือแบบ คือสามช็อตเนี้ยคุณคิดดูเด้สามช็อตตีว่าสิบสี่แต้มอ่ะ ตีแต้มไปกลับนะ ควรจะได้สองกลับมาเสียสอง สิบ สิบสองคะแนนอย่างเงี้ย มันชนะแพ้กันอยู่ตรงเนี้ย คือวันนี้เรารู้สึกเลยว่า ตอนที่ท้ายๆเกมอ่ะ เรารู้สึกว่าเพเซอร์มันมีแต่เด็กไง ไม่มีตัวประสบการณ์ ถ้าวันนี้เขามีตัวเก๋าสักคนหนึ่ง มีตัวที่นิ่งๆสักตัวหนึ่งเนี่ย ผมว่าเกมนี้จะช่วยเพเซอร์ได้ ก็ turnover ก็เป็นประเด็นที่ สอง ที่ทำร้ายให้เพเซอร์แพ้ในเกมวันนี้นะครับ ในประเด็นที่ สาม นะครับ ผมเลือก Man of the Match ไม่ถูก Man of the Match เนี่ย Jayson Tatum ก็เด่นเช่นกัน Jayson Tatum มี สามสิบหก คะแนน field goal สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบสอง rebound สี่ assist เขาทำ สิบ คะแนนในช่วงต่อเวลา เป็นคนแบกบอสตันชนะในช่วงท้าย ยิง สาม แต้ม clutch shot ได้ฟาวลงพาบอสตันกลับมาได้ ก็เหมาะสมกับ Man of the Match Jalenbrown วันนี้มี ยี่สิบหก คะแนน มี เจ็ด ass มี เจ็ด rebound มี ห้า assist field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม แต้มยิงลงลูกเดียวนะ field goal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่เป็นลูกตีเสมอ ร้อยสิบเจ็ด เท่า สำคัญไม่แพ้กัน jrueholiday ในช่วงที่บาวและเททัมออกทะเลไปพร้อมกัน ก็ได้พี่จูเนี่ยแหละ เล่นเกมรับประคับประคองเกม เล่นเกมรับใส่เซียแคม คอยเชื่อมเกมไว้ field goal ดีมาก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์มี ยี่สิบแปด คะแนน เจ็ด rebound แปด assist ก็เหมาะสมจะเป็น Man of the Match เช่นกัน จุดนี้ให้ทุกคนเลือกว่าเขียนมาเลย M O M แล้วก็พิมพ์ชื่อ Man of the Match มา ผมอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยคิดอย่างไรว่าใครเป็น Man of the Match ส่วนตัวผมเนี่ยเลือกไม่ถูก แต่ว่าอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนละกัน ในประเด็นที่ สี่ เนี่ยก็ถือว่าเป็นไปตามที่นักวิจารณ์หรือคลิปก่อนหน้านี้ทำไว้นะ ตัวสำรองของเพเซอร์กลายเป็นตัวแสบจริงๆ ปีนี้ชอบ โอ บี Toppin มาก โอ บี Toppin มี สิบห้า คะแนน แล้วก็การยิง สาม แต้มก็ทำได้ rebound ก็ดี field goal ก็ชัวร์ถือว่าเป็นคนที่ลงมาเปลี่ยนกระแสเกมได้ดีมาก แล้วก็อีกหนึ่งคนที่แบบ love มากสำหรับปีนี้คือ ที เจ แมคคอนเนลนะ ที เจ แมคคอนเนลเนี่ยกลายเป็นการ์ดตัวเล็กที่เล่นมันมากๆ เขามี สิบสาม คะแนน มี สี่ assist มี สาม rebound แล้วก็ลงมาเชื่อมเกมลงมาทำคะแนน ผมผมชอบสำรองของเพเซอร์มากๆ กิน bostonceltics ขาดกระจุย ตอนนี้ต้องดูว่าตัวสำรองของเซลติกเนี่ย วันนี้ถ้าดูสำรองจริงนะ คอนเนตมี ห้า คะแนนก็ไม่ได้ Impact ขนาดนั้น พิชาร์ดมี แปด คะแนน แต่ช่วงเวลาเขาลงเล่นติดลบ สิบห้า เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจัดการยังไง หรือว่าจะโดนเพเซอร์ใช้ เจ็ดต่อห้า ยำต่อไปนะครับ ในประเด็นต่อมาเนี่ย ผมว่า pascalsiakam เริ่มเล่นได้ดีนะ เซียแคมเนี่ยต้นเกมยังไม่เท่าไหร่ ยังโดน jrueholiday switch มาจับได้ แต่ช่วงหลังเนี่ยเขาเหมือนสลับตัวประกบไปบุกใส่อัลฮอฟอร์ดใช้ความเร็วใช้ความคล่องใช้การยิงระยะกลาง ก็ทำได้น่าสนใจ วันนี้เซียแคมเนี่ยมี ยี่สิบสี่ คะแนน สิบสอง rebound เจ็ด assist โดดเด่นเช่นกัน เชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้น่าจะเฉิดฉายได้มากขึ้น เอาล่ะ เกมนี้ก็เป็นเกมมันนะครับ โอ้โห มัน ห้า ดาวเลยทีเดียว ถ้าให้สรุปประเด็นสุดท้ายเนี่ยอารอนเนสมิธมี สิบสี่ คะแนนเสียดาย foul out ไปก่อน pascalsiakam ยี่สิบสี่ คะแนน สิบสอง rebound ยอดเยี่ยมมาก ไมล์เทอร์เนอร์เล่นดีตลอดทั้งเกม ยี่สิบสาม คะแนน สิบ rebound ก็แจ๋วเช่นกันอาเดียนเนมฮาร์ดมี สิบสอง คะแนน เจ็ด assist ไม่แย่นะ แล้วก็ไทรีส haliburton ยี่สิบห้า คะแนน แล้วก็มี สิบ assist สาม rebound แต่ว่ามาเสีย สาม turnover แล้วสาม turnover ดอกใหญ่ทั้งนั้น เดี๋ยวเชื่อเหลือเกินว่า Hali เนี่ยจะ จะได้บทเรียนสำคัญในเกมนี้ ไม่งั้นพวกเขาจะดีกว่านี้นะ ท็อปปิ้น สิบห้า ทีเจ สิบสาม ก็อย่างที่บอกไป แล้วก็ ส่วนฝั่งบอสตันเนี่ย ก็มี derrickwhite ที่เล่นดีเพิ่มขึ้นมา สิบห้า คะแนน อัลฮาฟอร์ด สิบห้า คะแนน ถือว่าเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจเลย เปิดเปิดซีรีส์มาแบบนี้ ถือว่ามีการลากยาวๆ ยันหก หกเกมอ่ะ ผมว่ามีแน่ๆ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มา แล้วอย่าอย่าโกงนะ ห้ามโกงเด็ดขาดนะ คิดเหมือนกันหรือเปล่าว่าประเด็นสำคัญเนี่ยอยู่ที่เนสมิธฟาวเอาไป ไม่งั้น Tatum เล่นไม่ได้ขนาดนี้ ถ้าไม่เชื่อแอบไปดูไฮไลท์ได้เลยว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลานะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ไลฟ์สดคืนนี้นะ วันนี้ลาแล้วจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะ ยอดวิวจะได้วิ่งวิ่งขอบคุณทุกคนมากลาแล้ว สวัสดี บ๊ายบาย